ตรงนี้นะครับผมได้รับเงินมาที่ 15 บาทนะครับก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลย ผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เงินจะเข้าภายใน 1-3 วันนะครับหรือว่าไม่เกิน 3 วันเงินจะเข้าที่บัญชี True Money Wallet แน่นอนนะครับกดยืนยันได้เลย เรียบร้อยนะครับสำหรับการกรอกโค้ดอั่งเปาแล้วก็การรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับเรียบร้อยแล้วรอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็มีรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับมาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับผมใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนิดนึงนะครับเพียงแค่เรานะครับกรอกรหัสโค้ดอั่งเปา True Money Wallet เนี่ยก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปาก็ไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า GoDaily นะครับผมใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดอั่งเปาได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็กดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยเนาะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ ขั้นตอนวิธีการสมัครจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดแอปสมัครได้เลย การสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้ในการทำเงินได้เลยนะครับเมนูนะครับผมมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะครับใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจขั้นตอนวิธีการทำเงินเป็นปกติอยู่แล้วนะเพราะว่าผมรีวิวแนะนำค่อนข้างบ่อยซึ่งโค้ดอั่งเปา True Money Wallet เนี่ยก็มีมาทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นการอ่านข่าวนะครับผมเราก็สามารถกดเข้ามาอ่านข่าวได้นะครับในการอ่านข่าวเนี่ยเราจะได้รับคะแนนตรงนี้เลยนะครับเหรียญทองขึ้นด้านล่างขวามือนะครับนี่คือการอ่านข่าวเนาะเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูคลิปวิดีโอ YouTube นะครับก็จะเป็นคลิป YouTube ทั่วไปนะครับที่เขาได้ลงไว้ใน YouTube นั่นเองเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับวิธีการดูก็กดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้รับเหรียญทองด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับกดรับแบบนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูคลิปเดิมหรือว่าจะดูคลิปใหม่ก็ได้นะครับเราสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับวิธีการดูคลิปวิดีโอก็ประมาณนี้เลยนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับเหมือนกับการดูใน TikTok หรือว่า YouTube Short Facebook Reel นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นแบบนี้เลยเราก็สามารถดูแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับไม่ยากนะครับผมนี่ครับเลื่อนดูได้ง่ายๆแค่นี้สำหรับการดูคลิปวิดีโอนะครับเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคะแนนเหรียญทองของเราที่เรามีอยู่ด้านบนนะครับว่าเป็นเงินกี่บาทและเราก็สามารถกดถอนเงินตรงนี้ได้เลย ในการถอนเนี่ยก็คือเป็นการถอนเข้าที่บัญชี True Money Wallet นะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้เนาะ200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับถอนได้ไม่จำกัดนะครับกรอกเบอร์ Wallet ใช้ในการรับเงินได้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ถอนนะแล้วก็จะมีระบบของการแนะนำเชิญเพื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถทำได้อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อน ซึ่งการเชิญตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับกดเชิญทันทีตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆนะครับกฎนะครับของการเชิญเพื่อนเนี่ยเขามีบอกด้านบนตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เขาก็จะเขียนอธิบายบอกเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับศูนย์ภารกิจล็อกอินเช็คอินประจำวันนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจรายวันนะครับ เราสามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลย ในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับ ภารกิจเหรียญนะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆ เหมือนกับแท็บคอยนะลงในเครื่องของเราและเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเอง เมนูที่5นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับของขวัญอินไว้วงล้อเล่นเกม เพิ่มภารกิจแล้วก็เมนูโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในคลิปนี้เลยนะครับกดเข้ามาที่เมนูโค้ดอั่งเปาแล้วก็ทำการใส่โค้ดอั่งเปาตามที่ผมพิมพ์ให้ในช่องนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาก็ตามนี้เลยนะครับผมเราก็กดแลกรับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมได้รับเงินมาที่15 บาทนะครับก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลย ผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันนะครับหรือว่าไม่เกิน 3 วันเงินจะเข้าที่บัญชี True Money Wallet แน่นอนนะครับกดยืนยันได้เลย เรียบร้อยนะครับสำหรับการกรอกโค้ดอั่งเปาแล้วก็การรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับเรียบร้อยแล้วรอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับมาเช็คที่ประวัติการถอนเงินของเรานิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับใครที่ได้รับเงินแล้วนะครับได้รับกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้นะครับเป็นเงินนะครับก็ได้รับเป็นคะแนนไปสะสมแทนนั่นเอง ส่วนใครที่อยากให้ผมนำโค้ดมาแจกอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับแอปที่จะใช้ในการรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า GoDaily นะครับผมใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็รอรับโค้ดอั่งเปาได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็กดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยเนาะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ ขั้นตอนวิธีการสมัครจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดแอปสมัครได้เลย การสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้ในการทำเงินได้เลยนะครับเมนูนะครับผมมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะครับใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจขั้นตอนวิธีการทำเงินเป็นปกติอยู่แล้วนะเพราะว่าผมรีวิวแนะนำค่อนข้างบ่อยซึ่งโค้ดอั่งเปา True Money Wallet เนี่ยก็มีมาทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับเมนูที่1นะครับก็จะเป็นการอ่านข่าวนะครับผมเราก็สามารถกดเข้ามาอ่านข่าวได้นะครับในการอ่านข่าวเนี่ยเราจะได้รับคะแนนตรงนี้เลยนะครับเหรียญทองขึ้นด้านล่างขวามือนะครับนี่คือการอ่านข่าวเนาะเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดูคลิปวิดีโอ YouTube นะครับก็จะเป็นคลิป YouTube ทั่วไปนะครับที่เขาได้ลงไว้ใน YouTube นั่นเองเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับวิธีการดูก็กดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้รับเหรียญทองด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับกดรับแบบนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูคลิปเดิมหรือว่าจะดูคลิปใหม่ก็ได้นะครับเราสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับวิธีการดูคลิปวิดีโอก็ประมาณนี้เลยนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับเหมือนกับการดูใน TikTok หรือว่า YouTube Short Facebook Reel นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นแบบนี้เลยเราก็สามารถดูแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับไม่ยากนะครับผมนี่ครับเลื่อนดูได้ง่ายๆแค่นี้สำหรับการดูคลิปวิดีโอนะครับเมนูที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคะแนนเหรียญทองของเราที่เรามีอยู่ด้านบนนะครับว่าเป็นเงินกี่บาทและเราก็สามารถกดถอนเงินตรงนี้ได้เลย ในการถอนเนี่ยก็คือ เป็นการถอนเข้าที่บัญชี True Money Wallet นะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้เนาะ200 500 แล้วก็ 1,000 นะครับถอนได้ไม่จำกัดนะครับกรอกเบอร์ Wallet ใช้ในการรับเงินได้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ถอนนะแล้วก็จะมีระบบของการแนะนำเชิญเพื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถทำได้อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนซึ่งการเชิญตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับกดเชิญทันทีตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆนะครับกฎนะครับของการเชิญเพื่อนเนี่ยเขามีบอกด้านบนตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เขาก็จะเขียนอธิบายบอกเหมือนกันนะครับต่อมาก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับศูนย์ภารกิจล็อกอินเช็คอินประจำวันนะครับแล้วก็จะมีภารกิจรายวันนะครับเราสามารถทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับภารกิจเหรียญนะครับก็จะเป็นการติดตั้งดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆเหมือนกับแท็บคอยนะลงในเครื่องของเราและเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองเมนูที่5นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำภารกิจนะครับของขวัญอินไว้วงล้อเล่นเกมเพิ่มภารกิจแล้วก็เมนูโค้ดอั่งเปานะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในคลิปนี้เลยนะครับกดเข้ามาที่เมนูโค้ดอั่งเปาแล้วก็ทำการใส่โค้ดอั่งเปาตามที่ผมพิมพ์ให้ในช่องนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาก็ตามนี้เลยนะครับผมเราก็กดแลกรับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมได้รับเงินมาที่15 บาทนะครับก็กดถอนเงินตอนนี้ได้เลยผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเงินจะเข้าภายใน 1-3 วันนะครับหรือว่าไม่เกิน3วันเงินจะเข้าที่บัญชี True Money Wallet แน่นอนนะครับกดยืนยันได้เลยเรียบร้อยนะครับสำหรับการกรอกโค้ดอั่งเปาแล้วก็การรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับเรียบร้อยแล้วรอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับมาเช็คที่ประวัติการถอนเงินของเรานิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับใครที่ได้รับเงินแล้วนะครับได้รับกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยส่วนใครที่ไม่ได้นะครับเป็นเงินนะครับก็ได้รับเป็นคะแนนไปสะสมแทนนั่นเองส่วนใครที่อยากให้ผมนำโค้ดมาแจกอีกเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดสำหรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ